วิธีประกอบ เครื่องชั่ง ที แซด หนึ่ง หนึ่งร้อยกิโล นะครับ มีอยู่อุปกรณ์มีอยู่ สี่อย่าง ฐาน หัวเครื่องชั่ง ตัวข้อ ข้อยึดหัวแล้วก็เสา อันดับแรก ดูเสาที่เป็นฝั่ง ที่มีตัว ยึดให้มันแข็งแรงอะตัวนี้ใส่เข้าไป แล้วก็จะใส่อย่างนี้ จากนั้น ตรงรูตรงนี้ คลายออกนะครับ คลายออกแล้วก็เอาตัวเนี้ย ตรงกลาง ตัวนี้ หมุนเข้าไปเพื่อที่จะค้ำเสา ตัวนี้คลายออก ใส่ นี้ แล้วก็ยึดด้วยน็อต หมุน พอประมาณ ส่วนตัวนี้ ดูให้ดีนะครับตัวนี้จะมีที่หมุนยึดน็อตกับ เป็นสล็อตเปล่าๆให้ใส่ด้านนี้เข้าไปอย่างนี้นะฮะ อย่างนี้ เวลายึดหัว อันนี้ใส่นี้ก่อน สาย จากนั้นคลายนี่ออกมา ดันเข้าไป อาจจะฟิตฟิตหน่อย ดันเข้าไป อ่ะดันได้แล้ว อันนี้ก็ใส่ ใหม่
เอาพี่ออย
ดันเข้าไป อย่างนี้ อ่าได้ละ
แจกผมได้ก็ ฮะ อะไรนะ
หมุนให้แน่นนะครับ
ก็ เอาขายปะล่ะ
อันนี้ เอาเสาเอาเอาหัวมาใส่อย่างนี้แล้วก็หมุน
เรื่องต้องได้
ใส่ อ่ะเบื้องต้นประมาณนี้ จากนั้นก็เอาสาย สัญญาณเสียบเข้าไป ครับทีนี้เราจะมา test เครื่องชั่ง ให้ ให้ดูนะครับ อันดับแรกก่อนคือ เปิดฝาขึ้นมา ด้านใต้เนี่ย จะมีน็อตอยู่สี่ตัว ดูว่า
ลงไป
มันยืดมาค้ำ
ไปจุดใหม่
ฐานหรือเปล่า ถ้าไม่ค้ำก็โอเค
ไม่เยอะหรอกมัน
ใช้ได้
ฟิลมันมีเปลี่ยนแปลง
เราก็ใส่เหมือนเดิม ทีนี้เรามาเปิด เปิดเครื่องชั่ง สวิตช์จะอยู่ด้านหลังนะตรงนี้ นี่เปิด นะครับ หน้าจอก็จะมีการนับวอร์ม โชว์ตัวเลขดิจิตอลขึ้นมา ทีนี้ผมจะเอาลูกตุ้ม มาทดลอง ลูกตุ้มที่เตรียมไว้ มี ผมตอนนี้ผมมีสิบโลกับสิบกับห้าโลนะผมลองเอามาชั่ง ลูกตุ้มมี สิบโลกับห้าโลทีนี้ผมเอาเอาเอามาเทส ปุ๊บ โอเค หน้าจอโชว์ ห้ากิโล ถ้าเป็นอย่างเงี้ยโอเคเครื่องชั่ง อ่า น้ำหนักอะไรโอเค ใช้งานได้แต่สมมุติว่า ชั่งห้าโลแล้ว ดันได้ตัวเลขขยับเป็น สี่โลสามโลอะไรก็แล้วแต่เขาเรียกว่าจะทำการเซตเครื่องใหม่เขาเรียกว่าการ calibrate ทำยังไง เอานี่ออกมา กด แทไปหนึ่งครั้งเพื่อให้ค่าน้ำหนัก เคลียร์น้ำหนัก ที่มันค้างไว้ จากนั้น ปิดเครื่อง แล้วก็เปิดมาใหม่ กดโหมดสามครั้งหนึ่งสองสาม จะขึ้นคำว่าแคล ตัวเลขตรงนี้ความหมายก็คือ น้ำหนักที่ เครื่องชั่งตรงนี้เรียกให้ calibrate นะแต่ตัวนี้ผมมีแค่ สิบห้าโล ผมลองปรับดูก่อน ได้แค่สิบโล ผมก็จะเอาสิบโลตัวนี้ มาวาง จากนั้นกดที่โหมดตัวเดิมหนึ่งครั้ง เพื่อยืนยันน้ำหนัก นี่ ถ้าเครื่องชั่งปรากฏแบบนี้ลักษณะอย่างนี้คือเครื่องชั่งโอเคนะครับ ถ้ามันยังเพี้ยนอยู่ก็ลอง calibrate ไป สิ่งสำคัญนะครับก็คือค่าตัวเนี้ย มันจะมีขึ้นลงอยู่ห้ากรัม ถ้าอยู่ใน range นี้ถือว่า ได้นะครับการ calibrate สมบูรณ์ อ่าต่อไปผมจะมาบอก ปุ่มหน้าจอนะครับ ที่ควรรู้นะฮะที่ควรรู้นะครับผมจะอธิบายเบื้องต้นแค่ที่ควรรู้ก็จะมีอยู่ สามปุ่ม tare counter แล้วก็ alarm Alarm เนี่ย เอาไว้เตือนเมื่อน้ำหนัก เราสามารถตั้งตั้ง alarm ให้เตือนได้ว่าห้ามเกินห้าสิบโลนะ ทำได้นะครับ โดยการกด alarm ตรงนี้ หนึ่งครั้ง ตัวเลขมันก็จะกระพริบกระพริบแบบนี้ เราก็เลื่อน หน่วยอะไรได้นะถ้าจะเอาน้ำหนักเท่าไหร่ก็ปรับเมื่อกี้ผมบอกห้าสิบ แต่พอว่าลูกตุ้มผมมีสิบห้าผมผมปรับแค่แค่สิบก็พอนะ อ่าอย่างเงี้ย แล้วก็กด alarm สมมติผมมี ของ ห้าโล อ่ะมันก็เป็นน้ำหนักปกติแต่เมื่อไหร่มันเกินปุ๊บมันจะมีเสียงดังขึ้นมา เห็นไหมครับ เตือนเราว่าน้ำหนักตอนนี้ที่เราชั่งอ่ะเกิน เกินที่เราต้องการ นี่คือ alarm ต่อไปผมจะพูดถึงปุ่ม tare tare and zero ตรงนี้นะเป็นปุ่ม เคลียร์ น้ำให้น้ำหนักเป็นศูนย์ แล้วก็หักหักภาชนะหรือว่า เคลียร์เคลียร์น้ำหนักของภาชนะให้เป็นให้มันเป็นศูนย์ เช่นสมมติน้ำหนักเกินมา ศูนย์จุดศูนย์ห้า แบบนี้เรากดหนึ่งครั้ง มันก็จะเป็นศูนย์ หรือแล้วเรามีตะกร้าหรืออะไรก็แล้วแต่ผมยกตัวอย่างนี้แล้วกันว่าเป็นภาชนะที่ใส่ของเราชั่งไป แบบนี้ มันก็จะเกิดน้ำหนักภาชนะขึ้นมา เราก็กดนี้หนึ่งครั้ง ให้มันเป็นศูนย์เราก็เอาสิ่งของวางแบบนี้ อ่ะนี่คือ แท ผมจะมาบอกถึง ปุ่มเขาเขาตรงนี้นะฮะ การนับจำนวน อันดับแรกลูกค้าต้องเคลียร์น้ำหนัก หน้าจอตรงนี้ให้เป็นศูนย์ ศูนย์อย่างแบบนี้นะครับ โดยการกดปุ่มแทตรงนี้นะฮะมันก็จะเป็นศูนย์ให้ถ้ามี กล่องมีอะไรมาวางตรงนี้ก็ต้องต้องเคลียร์นะฮะให้เป็นศูนย์ก่อน จากนั้น มากดที่ปุ่มตัวเขาตัวนี้ครับหนึ่งครั้ง อย่างนี้ครับ เครื่องมันก็จะเข้าโหมดเข้ามาเป็น P เท่ากับศูนย์ จากนั้น ให้กดปุ่มเดิมนะฮะเขานะค้างไว้นะครับ จนขึ้น พี ซี และ ยี่สิบ ยี่สิบ ตรงนี้คือจำนวนที่เราต้องเซตในตอนแรกฮะ ว่าเราจะนับครั้งละเท่าไหร่ ในโหมดของตรงนี้จะมีให้เลือกนะครับผมจะกดให้ดูนะครับ นี่ห้าสิบ หนึ่งร้อย สองร้อย ยี่สิบ ยี่สิบตรงนี้คือจำนวนที่เราจะมาเทียบก่อนตอนแรก ตอนนี้ผมจะเทียบกับน็อตสกรูที่ผมเตรียมมาตรงนี้ในมือผม ตอนนี้ผมนับไว้แล้วยี่สิบพินนะครับ ผมจะเอามาวางตรงฐานมันนะครับยี่สิบ จากนั้นก็จะกดปุ่มโหมดตรงนี้ฮะ confirm หนึ่งครั้งนะฮะโหมดนี้จะเป็นปุ่ม confirm นี่ครับ จากนั้นหน้าจอ จะค้างไว้อย่างนี้นะอันนี้คือ การเซตสมบูรณ์แบบนะฮะคือเรียบร้อยแล้ว ผมจะมาลอง ถอดสกรูออกไปทีทีละชิ้นละชิ้นนะฮะ เพื่อว่านั้นมันจะตรงกับจำนวนที่เรา เทียบไว้ไหมนะฮะ ผมจะสุ่มมา หนึ่งกำมืออย่างนี้ เครื่องบอก ผมเอาออกไปเจ็ดเหลือสิบสามนะครับ มานับดู สอง สี่หก เจ็ดพอดีนะครับ ทีนี้ผมจะลองมาเทสการใส่ ดูให้ดูนะครับว่าผมจะใส่ไปเท่าไหร่ ตอนนี้เครื่องบอกผมใส่ไปแปดดูจำนวนตรงนี้ฮะแปดไหมฮะ อ่ะแปดตัวนะครับ สิ่งสำคัญนะครับ ฟังก์ชันนี้จะใช้ได้นะครับ คือ สินค้าหรืออุปกรณ์ต้องน้ำหนักเท่ากัน ต้องเหมือนกันแบบนี้ จะเอาสกรูสั้นแล้วมารวมกับสกรูยาวไม่ได้นะครับ ตัวเลขจะเพี้ยนนะครับ อันนี้คือโหมดของการนับนะมีประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราจะกดออกก็กดปุ่มเขาตัวนี้หนึ่งครั้งนะครับ ก็จะสู่หน้าปกติ ถ้ามาค้างไว้ก็ zero ได้ อันนี้คือ เมนูทั้งหมดที่ที่ที่ควรจะรู้นะฮะก็จะมี tare count และ alarm นะฮะ ส่วนปุ่มที่เหลือ จริงๆไม่ได้ใช้งานนะครับ ไม่ได้ใช้งานอะไรนะ ใช้งานแค่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จบการรีวิวเครื่องชั่งตัวนี้เพียงเท่านี้นะครับ ครับผมครับ